อบลอย สบตาผัว เพิ่นแกล้งอีกแกล้งหยอกบอกหาแล้วอายก็เขินช่างน่ารักซะเหลือเกิน ห้ามใจเอาไว้ บ่อยู่ ยามว่างตอนเมียอายบ่อยู่บ้านส่งสายตา มาประสาน สาบสานไปถึงหัวใจ อยากให้อายฮู้ ว่าน้องมันคิดจังใด ใจมันหอน พอบ้านไปส่วนลึกใน หากอายอีหลี อายหลอกขนาด อัดลาดสมาร์ทเป็นแม่ ขอยืมความแค้นจะกล่าวได้บอกคุณพี่ บ่เป็นหยังดอกแม่นว่าเมียเจ้าสิมี หักอายอีหลี น้องนี้สิขอ เป็น รอง ผัว เขา ขอมาเป็นผู้บ่าวได้บ่ เมียอายมาพบ น้องกะสิขอเป็นรอง ซอยกันเฮ็ดสร้าง ความฮักบ่ให้เศร้าหมอง อายมีเมียสอง รับรองคนเขา อิจฉา อนุโมทนาสาธุนะคะนางฟ้าคนสวยนะคะคุณแม่คะสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะวันนี้เป็นความโชคดี
วิดีโอใช่ไหม
ไลฟ์สดนะคะ สามารถ โอนเข้ามาที่หมายขอหมายเลขบัญชีตัวใหญ่ๆทางวัดเราเลยนะคะเผื่อถามนางเอกนะน้องชบาตอบให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ไอ้ลอกนา
อะไรนะ
อัตลาสมาถึงแม่ ขอยืมความแค้นจากเราได้บอก พี่ บ่เป็นหยังดอกแม่นว่าเมียเจ้าสิมี หักอายอีหลี น้องนี้สิขอ เป็นรอง ผัว เขา ขอมาเป็นละผู้บ่าวได้บ่ เมียอายมาพบ น้องกะสิขอเป็นรอง ซอยกันเฮ็ดสร้าง ความฮักบ่ให้เศร้าหมอง อายมีเมียสองรับรองคนเขาอิจฉา อายมีเมียสอ งรับรองคนละ อิจฉา สำหรับทุกท่านนะคะที่อยู่ใกล้อำเภอหนองเรือนะคะตลาดหนองแคหรือว่าอำเภอชุมแพนะคะยังสามารถมาท่านนะคะจากนี้ไปนะคะเป็นวินาทีแห่งการสร้างกุศลนะคะร่วมนะคะถวายในวันเกิดของพระอาจารย์ชัยชนะภูริยาโนนะคะซึ่งเจตนารมณ์ของท่านพระอาจารย์ยิ่งใหญ่ มหาศาลมากแค่ฟังแล้วยังน้ำตาร่วงเลยนะคะเราไม่มีโควิดบ้านเราไม่มีเรามีโอกาสที่จะช่วยเขายังไง นะคะคืนพวกเขาค่ายบอออกคืนกลางคืนว่าใดพระอาจารย์บอกว่าน้ำตาลอยไหลเลยพี่น้องส่งกำลังใจทั้งสมุทรสาครสมุทรปราการระยองชลบุรี อีอย่างอีกน้อยน้อยจับมาได้ค่ะขอเพลงผ่านมาได้ออนไลน์ได้โอนทางมือถือได้นะคะคนละ20 บาทคนละ50 บาทคนละแบงค์พันแบงค์500เราจะแจ้งพระอาจารย์ตั้งไว้ที่200,000 บาททีเดียวนะคะสำหรับข้าวสารอาหารแห้งที่พระอาจารย์เจตนาของท่านจริงๆแล้วเป็นปัจจัยที่จะจ่ายค่าที่นะคะ แต่ว่าพระอาจารย์บอกว่าในวันเกิดของท่านพระอาจารย์นะคะเราจะหาพระปฏิบัตินี้ที่ไหนได้เจอยากมากนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะเดี๋ยวทางไลฟ์สดของเราแต่ละช่องติดต่อได้โดยตรงขอเพลงมากค่ะถ้าเขาขอเพลงไหนมาผ่านบอกได้สบายดีพี่น้องฟังไส้จ้า ยังเดี๋ยวก่อน เพลงมากค่ะขอเพลงได้ขอกรลำได้ คุณชาติเดี๋ยวมาร้องเพลงลีลาวดีเลวตากันคู่เอ่ยเด้อเพื่อพี่ภูขอ โกรธคือโง่ค่ะโมโหเหมือนคนบ้า อาฆาตพยาบาทเป็นไฟที่เผาใจเรา ไม่โกรธก็ไม่โง่ค่ะไม่โกรธก็ยังโง่อยู่ดี เสียงมากค่ะแก้วไปเข้าจวดไปจ้า ขอบพระคุณ ท่านพระอาจารย์ที่เมตตานะคะ ศิลปินใหญ่น้องใหม่เมืองชุมแพศิลปินเมืองชุมแพค่ะสวนกระแสสวนกระแสค่ะ ปัจจัยเราจะร่วมถวายอาจารย์นะคะ แก้วรักสองเราไว้เก่าแตกแล้ว เพราะพี่มีแววหาแก้วใบใหม่ ก่อนทั้งสองเราถนอมดังดวงใจ ที่จบกันไป น้องแสนเสียดายน้องฝากไว้ สเก็ตแก้วชุมแพ เก็บไว้ในใจ จำได้เสมอ รักมากเกินจะมีคนแย่งสาธุ น้องยังเสียดายคิดว่าอายแห้ง คิดเป็นดังแห้งอยากมาสิคราว จะมีเป็นยา หัวใจ อ่อนแอ เพราะหายหลายเลยหลีกทางให้ ฮัก ใจน้องเป็นผู้แพ้ ใจอ่อนแอ ข้างเคยเข้านา อยากให้อายอยากสิเว้าให้ฟัง แต่ก็หมดหวังเพราะอายบ่ได้ มา ที่เทียงนา บ่เป็นเพื่อนกายมารับโทรศัพท์ให้แน่ ฮักสลายกลายดังกับแก้ว แตกไปแล้วช่วงกันบ่ได้ เหลือเพียงสิ่งดีอายอยู่ในใจ จะตลอดไป จนถึงวันตาย ต้องนั่งใจหาย ตา มองฟ้า ผู้ใดฟ้อนสิได้12 ล้านพระอาจารย์ส่งกระแสจิต ผู้ใดเป็นแดนเซอร์ให้พระอาจารย์บอกว่าสิได้12 ล้านค่ะ ค่ะ
แม่นให้ซุ่มไอ้ทหารเพิ่นถือให้
ลำถวาย ไม่ใช่